หลังจากสองมื้อที่ผ่านมานะครับ ผมก็พาท่านเที่ยวเบิ่งวัดทางสารคามแหน่ ทางร้อยเอ็ดแหน่ ซึ่งเป็นเขตเชื่อมรอยติดต่อระหว่างสุรินทร์กับร้อยเอ็ดนะ มื้อนี้ผมพาขวมมาทางจังหวัดบุรีรัมย์บ้างนะครับ อยู่ที่วัดศาลาลอยบ้านท่าม่วงนะครับตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนื่องจากว่ามีของดีมาฝาก อยู่ที่วัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้เป็นวัดที่ค่อนข้างสิเก่าแก่พอสมควรนะครับ เบิ่งแล้วก็100กว่าปีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีโบสถ์หลังเก่าหลังเดิมนะครับ ที่สร้างมาก็100กว่าปีนะครับ ประมาณ110ปีแล้วล่ะนะครับ ที่ผ่านๆมา110กว่าปี นี่คือโบสถ์หลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ที่พี่น้องชาวตำบลท่าม่วง หรือพี่น้องชาวอำเภอสตึกนะครับ หลายท่านก็คงเคยสิได้ไปบวชหรือว่าไปอุปสมบทในโบสถ์หลังนี้นะครับ คิดว่าฝั่งนู้นก็คงจะมีหลายท่านนะครับ ที่เคยไปบวชไปอุปสมบทในโบสถ์แห่งนี้นะเพราะโบสถ์แห่งนี้ก็มีความเก่าแก่มาโดนนะครับ ตามประวัติที่ฟังมาตามประวัติที่พี่น้องโซนตำบลท่าม่วงเว้าสู่ฟังตำบลท่าม่วงอยู่ที่ทางทิศด้านตะวันออกอำเภอสตึกนะครับ ฝั่งทางด้านทิศเหนือนี่ติดกับลำน้ำมูลขวมฝั่งลำมูลมากก็จะเป็นเขตอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่คือโบสถ์เก่าที่ค่อนข้างสิอยากให้พี่น้องได้ไปเบิ่งไปชมกัน เพราะว่าทางในโบสถ์ก็มีพระพุทธรูปนะครับสำคัญอยู่ในหั้นแต่บังเอิญมื้อผมไปนี่เพิ่นบ่ได้เปิดให้ได้เข้าไปกราบไปไหว้นะครับ เนื่องจากว่าผมไปมื้องานพอดีก็เลยค่อนข้างสิบ่ได้เข้าไปทางในนะครับ เป็นหน้าต่างจั่งซี้สวยงามนะครับยังความสวยงามอยู่แต่ผมอยากตินิดหนึ่งนะครับ ในการความสวยงามก็แม่นในการลักษณะรักษาหรือว่าบูรณะซ่อมแซมหลังๆมาเนี่ยก็สิมีผมเบิ่งแล้วเกี่ยวกับสีนะครับสีนี่ค่อนข้างสิเบิ่งแล้วบ่น่าสิเป็นสีเก่าสีดั้งเดิมถ้าเป็นสีเก่าสีดั้งเดิมนี่น่าสิเป็นสีเทาๆเนาะอันนี้ก็เป็นสีลวดลายเป็นสีใหม่ๆขึ้นมานะครับ เป็นลวดลายสีใหม่ขึ้นมาก็เฮ็ดให้โบสถ์นี่ก็กลายเป็นผสมสมัยใหม่นิดหนึ่งถ้าเป็นสีเก่าๆดั้งเดิมสิเป็นสีเทาๆจั่งซั้นน่ะน่าสิสวยงามหรือว่าน่าสิมีมนต์ มีความเก่ามีความขลังนะครับ เป็นตาเบิ่งกว่านี้นะครับเนี่ยนะครับเกี่ยวกับสีของโบสถ์สีของอุโบสถนี่ เพราะว่า ถ้าเป็นโบสถ์รุ่นนี้แล้วแต่เก่านี่ก็บ่น่าสิมีสีหลากสี ก็เห็นอยู่นะครับหลายจุดหลายหม่องบ่ว่าสิเป็นทางตำบลไผ่ขลาก็ดีอาจ อายุอานามก็สิพอๆกันนะครับสำหรับโบสถ์ บ่ว่าสิเป็นทาง บ้าน หลายหม่องนะครับที่เป็นโบสถ์หลังเก่าๆ ลักษณะจั่งซี้ สำหรับใจของผมก็คือจั่งที่บอกไปนะครับหรือว่าพระครูบาอาจารย์สิเห็นแตกต่างจั่งใดก็บ่รู้นะครับโบสถ์เนี่ยผมว่า ถ้าเราอนุรักษ์ไว้ถ้าเราอนุรักษ์ไว้ลูกให้หลานเบิ่งนี่ผมว่าน่าสิเป็นเรื่องดีครับสำหรับผู้ใดที่มีโบสถ์ แบบนี้โบสถ์เก่าแก่โบสถ์ที่ เป็นร้อยๆปีแล้วจั่งซี้ผมว่าซ่อมแซมบูรณะให้มันใช้การใช้งานได้คือว่าให้มันสามารถ ทำกิจของสงฆ์ได้บ่ว่าสิเป็นการทำวัดบ่ว่าสิเป็นการทำ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะนะครับแม้กระทั่งรวมถึงไปฮอดบวชนะอุปสมบทนี่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเบิ่งๆแล้ว ก็ลองๆเบิ่งนะครับ แต่สำหรับสีนี่ถ้ามันนี่ก็ต้องลองเปลี่ยนใหม่ลองหยังเบิ่งมันสิเป็นความเก่าความขลังอิหยังต่างๆเนี่ย แต่ตะกี้วัดแห่งนี้ผมก็ตามที่ฟังๆมาก็น่าสิ เป็นชื่อของหมู่บ้านนะวัดศาลาลอยวัดศาลาลอยแต่กี้แต่ก่อนนี่ในจุดวัดนี่ น่าสิเป็นเกาะน้อยๆเป็นเกาะแล้วก็สิมีน้ำล้อมน้ำหยังซี้น่าสิเป็นศาลาวัดศาลาลอย นะครับส่วนบ้านท่าม่วงก็พี่น้องชาว บ้านท่าม่วงแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็มีต้นม่วงนะอยู่ท่าน้ำท่าลำน้ำมูลแต่กี้แต่ก่อนนี่เพิ่นสิใช้เรือเป็นพาหนะบ่ว่าสิเป็นเรือจากอำเภอสตึกไป อำเภอท่าตูมไปทางรัตนะไปทางชุมพวงพิมายทางหยังเพิ่นก็ใช้เรือกันนะครับส่วนบ้านท่าม่วงนี่ก็สิเป็นมีต้นม่วงต้นม่วงป่าต้นม่วงน้อย แต่กี้เป็นพวกเฮียพวกหยังก็สิมาพายมาจอดมาจอดก็เพิ่นสิเอิ้นท่าม่วงท่าม่วง ก็เลยสิเอิ้นติดต่อกันมาท่าม่วงฮอดเท่าคุมื้อนี้ ตามประวัติก็คือสิประมาณนี้ตั้ง บ้านท่าม่วงนะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นมาเป็นตำบลท่าม่วงซึ่งแยกออกจากตำบลทุ่งวังนะครับก็ ตอนนี้ก็มีความเจริญหลายพอสมควรนะครับแต่ก็นี่แหละก็คือว่านี่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งโบสถ์หลังนี้นะพี่น้อง ใกล้ๆมีโอกาสก็ไปแวะลองเบิ่งข้ามถ้าหากว่าฝั่งอำเภอชุมพลบุรีนะครับก็ข้ามไปฝั่งนั้นก็เลี้ยวซ้าย ข้ามฝั่งมูลไปก็เลี้ยวซ้ายถ้ามาจากสตึกก็ตรงมาเลยนะครับตรงมาก็ สอบถามตรงจากสตึกทางตะวันออกนะครับยิ่งออกมาทางตะวันออกมาทางทุ่งวังนะครับก็สอบถามพี่น้องชาวนั้น ทางนั้นก็คงสิฮู้นะครับวัดศาลาลอยบ้านท่าม่วงตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์มีโบสถ์หลังนี้ล่ะนะครับซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ที่ ผู้เฒ่ารุ่นก่อนๆนะครับเพิ่นสร้างใส่ ให้ในการบวชพระบวชหยังต่างๆ หรือว่ากิจกรรมของสงฆ์ที่บ่ว่าจะเป็นโรงอุโปหรือว่าหยังต่างๆ ประมาณนั้นนะครับ ก็ไปเที่ยวชมกันได้ครับ เอา ก็มีของดีๆ มาฝากไปทุกมื้อจั่งซี้แหละครับ ติดตามช่องของผมนะครับเด้อ กำนันบ้านทุ่งก็สิเริ่มลงคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขอให้ทุกท่านได้ติดตามแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์นะครับ แล้วก็บอกต่อๆ ไปเนี่ยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตามนั่นแหละนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีพระครูบาอาจารย์ทุกรูปและพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ